ไปกวดแล้วใช่ไหมบอกหน่แม่ว่าใบเดียวเข่าชโลมเนาะปัดมุบัเช้านี่ปัดเข่าเข่าไปแล้วก็แม่ก็ไปเปลี่ยนลิ้นซะนใช้แล้วก็ไปหาบอกใบเดียวเข่าชโลมมืัอนี้แล้วเพิ่นว่ายาอยู่พันมือยาบดช็อปมืดผลว่าเมื่ออื่นเนาะผลวันนี้ที่เดียพี่แองเลยสามเม็ดบ่แม่แ่ขี่คนละครึ่งเนาะแม่คนละครึ่งหมดได้แล้วใหญ่เลยเนาะอ่าต้องกินหมดได้แล้วปวดเอาแม่เอ็มจังเศร้าว้ไข่หนาวผลก็จัดให้เลยผลก็ได้ อ่เป็นแพทย์เป็นหมอหมอคือกันนั่นก็ได้ัฉนนผู้เป็อือฮึบฮึบอือกินกินแล้วก็เศร้าปันนี้ก็ได้กินแล้วก็พักพนเนาะเศร้าไปไวอยู่บวชนี่บวนาสร้างคนก็ชิมาให้เพื่อนสั่นให้ได้เนาะอือฮึดังอาหารพี่น้องเอ้ยอืแต่แต่เนาะชมาใหญ่ก็เรับเม็ดโล่คาคอว่ ตพี่น้องเอ้ยเนาะมึงนี่พี่น้องเลดคักเลดเนี่เนาะบัจิตมทายคลิปนี้ก็คือบุหิทธอดเจ้าของในอนาคตโทรศัพท์เราก็เชื่อว่ามันเดือบพี่น้องเลยเืิมแห้งได้่าตัวนี้ก็ค,คือว่าเด้อน,น้องพี่น้องอยู่ทีเคลื่อนเมอุสาเพิ่นคือเกาเมานีิก็ได้พี่น้องเลยเม,มื่อนี่ด้ยินข่าวอ่าบอดีปันไดน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่ากับเมอุสาเคยมาทาั้งพี่น้องพ่อพี่น้อง กาจังใดก็คือว่าเดอ้อนพอพี่น้องก่อนอื่นทางบิจิตเองก็ขอกับอ่าสบายดีสวัสดีเด้อพมอแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งลักฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับกาบสู่ซ่องของบิจิตคือเก้าน่อพี่น้องตอนนี้น่อพี่น้องเอออยู่ในช่วงบรรยากาศต,ตอนเที่ยงตอนเที่ยงพี่น,ออดดน้องเออพอท่แดดดดีเนาะแดดฝนสิตก๊่หดือว่าจังใดน่อพี่น้องเอ คือข่าวที่ว่าบริจิตติยินว่าโอ้บรคคอยดีเป็นไหคือในเรื่องเอม่อ u สา h a เพินนพพ่นเนาะ้อพี่น้องเนาะสงสัยเพิ่นออกทำงานหลายโบเนาะนี่เลยพี่น้องเลยเบิดเลยก้อนแฮงก้อนหินเพิ่นนะดินแฮงดินทรายเบิดแล้วเป็นไข้พี่น้องเลยอบอสบายก็เลยซื้อ,อยาพีน่น้องเบิ่งดซื้อยาอยู่ที่นา้าน้านขายยาพี่น้องเลยคลินิกใช้บ่ได้กันเลย แค่นี้หั่นไข่ย,ยาบนสื่อแบบซุ้มซีซุ้มหาเลยพี่ต้องเลยอบอกอาการเพิ่นเนาะเพิ่นได้จัดให้พี่ต้องอสื่อยานี่เลยพี่ต้องเนะาะนี่เลยยานี้เนาะสื่อน้ำหั่นข้างในได้พี่ต้องเดยย้ยานี่ส่งมาแต็มทั้งฝั่งไทยได้ยานี่พี่ต้องเด้อกา ิช sí, sí, no, um, ื oh. um, women, uh, ่อไหมเพิ่นน yeah. uh, oh. uh, okay. uh, ี uh, ่ย ah ินว่าเพิ่นเป็นไข่นี่แหละเดี๋ยวสิไปถามเบืงอาการเพิ่อนน้องเพื่อนน้องเนาะว่าเป็นจังใดเด้อน้องเพื่อพี่น้องไั้จุบรรยากาศด่ีเลยเพี่น้องเบิ้งเบื้องเบื้องไปหาทั้งแมวสาเพิ่นเด้อน้องมาสองคนกับบอสเซียนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาหนีก็ได้เนาะอ่าจิเขาไปหาทั้งแม่เพิ่นก่อนเนาะเพี่น้องเลยจุแหมแท้นี่เนาะเล็ดคักเลดแน่เว้ยสบายดี สิไปใช่ยังไงไปหั่นหั่นยังหั่นค้าบ่เอ้าจังว่าแท้ผู้ได้อยู่ในเมย์บ้านนี้พี่เองเลยเอ้าบ่เสียนนี่บ่เสียนอยู่ในเมย์อุตส่าโอ้อาอสบายดีสบายดีอืมเมย์เอ้ยไปเชื่อไรยังไงโอ้บังรถนอนรถผมเป็นยังนอนรถค่ำเมยนอนรถเมย์ไม่ต้องดูขึ้นมากเลยอ่ะเออเออนางบังรถอยู่

อัปเดตให้ชื่อเจ้าชื่อยังมาให้เราไม่ได้ชื่ออย่างเดียวใอรมามาว่าสิมาเบิ่งหนิเด้อหนึ่งคนคนให้คนจีนเป็เพราะว่าใกล้ได้ได้เนาะใกล้สีแดงและใใกล้สีพอนมือแล้วก็เลยเตรียมอมาสิมาเตรียมมาหนิเนาะมาหนิทางพ่นโม่นเราเป็ดคำพุ่นไปนะคำพุ่นมันจังสีมาเป็ดคำพุ่นจังสีมา ค <c oughs> ํา yeah, บัญชาสิมาเขิงมื้อนี้ตะนี้6ของคํานี่6คํามื้อนี้เนาะครั678มื้อๆเพิ่นมา10,000มื้อเพิ่นมานี่อือนะกะมาแล้วบ่เห็นเพิ่นนอนออยู่เอ้าว่บ่สบายาซั่นเนนอนแดดนี่มึงมันเอ้ามันแดดแฮงเนาะพุ่นีพี่น้องเอ้ยเอ้ยนนแดดไปกินน้ําเย็นเนาะอือยาเจ้ายังบ่ได้มาให้เราเพราะว่า้ค่อยใบอกเจ้าดนี่ดิแม่นเนี่ เห็นเจ้าโทรมาบอกใรว่าซื้อยามาให้นด้วเถอนไปมั่ยาหนาวบอกไปจะไรบ้าวาพี่ต้หาลูกไรบอมาพี่มาพี่มม่ง้นพี่เชอยาไข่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 หนาวอันนี้ราจึงโทรมาถามนะเนาะแม่เอ้ยสบายดีแม่เอ้ยงดังเงียดอยู่นี่เนาะ ไปเก่าทำปันได้แม่บ่ไปกวดไดใช่ไหมว่าใบเดียเข้าชลลมเนาะปันมาเช้านี้ปัเข้าเข้าไปแลวกแม่ก็ไปเปลี่ยนลินซชนะแล้วก็ไปหาบอกไปเถอเข่าชโลมมื่อนี้แล้วนว่ายาอยู่พันเมดยาเบดเมผว่ามื่ออื่นเนาะผลวันนี้แต่กแพอช่องเชนสามชงสามเซนผูบ่ชงเชนสามสิบพันช่องเชนสามสิบพันโอ้ดยว แม่เตะบ่เจ้านี่น้องมันเตะว่าเป็นไข่บ่ได้กินหญ้าเลยดิกินแล้ว2เม็ดเท่านั้นหญ้าหยังอันหญ้าอันติดถืยนั่นแหละเออหาติดโตแบบว่าในนอิี่มันเป็นวัดน่ะออแกวัดเนาะนี่วัดไขหนาวบัดนี้เฮาถามเพิ่นว่าไขหนาวแม่นบ่ไขหนาวอืมกินข้าวก่อนก็ได้แม่เอ้ยล่ะข้าวแม่สิกินข้าวแล้วก็สิกินกินข้าวีนกินอยู่บ่นี้บ่ีนั่นแหละาอันโอ้มีอัน ชูงแตงเนื้อได้อเดแลเนาะเออเบิ่งรู้เบิ่งรู้อมาให้เด้ลูกเต่าือมาแตงคือไข่แล้วแตงกินปิ้งกอกขุนไก่ขึ้นแล้วแม่มีปิ้งไก่ได้ปิ้งไก่เบอร์อะไรกินปิ้งไก่เห็นแล้วกินปิ้งไก่ก้อนแม่เอ๋ยโอ้ยเนาะกินเข่าก็น่าลูก้าวกินมากินอยู่นี่ไหมกินอยู่นี่แล้วนั่งกินอยู่นี่แล้วก็ที่เขื่อว่าเบิ้งกินยาเบิ้งก้อนเขาว่ากไปซักยาเนาะไปซักซักคือซักยาที่คัมบอไคเนี่ยก็บแม่เอ้ย ไปหาหมอมีคนว่าเนี้ยหมอันบรีเราแม่บวนอนดดฮะแม่บมมนอนอยู่แ้อนี่มันอีดีรอเล่านี่อเดีรอไปไปกวดไปนยังแ่ไหมบอกว่ากวดห่อยังบอกเออมาพีไปยังมาพีเอ่อพีอะไร้ของกินนะมาเบิงด้ Đây, tăm, ừ. mà còn mà còn oh, nó ôi nào khổ phi đông cơ con he có sai đâu mưa đây này quên bắt đó na con he con sai nỉ bộ chờ bắt con he con sai thì phôi he đây này sẽ không uhm. gìn đấy mẹ này tam mạc tam mạc teeng bơ oh ping เออกินเลยกินเลยมากินข้าวเฮากินเฮากินแล้วกินแล้วก็มาอืมกินบักชิงแม่ว่าสิหวานบ่แม่นนั่นแหละบักกน่แหละเออกินข้าวกินข้าวแล้วก็กินยาเนาะอ่าแนวนามิตรเลยเพิ่นบอกนะอืมเดี๋ยวนี้เป็นจังได๋นี่หนาวบ่ัแว่าฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว ไปกินยาเปช่วงไงเนเออยาเป็นเชิญเลยเริ่มเริ่มไข่แดงแต่จ้กมุ้งกันนี่โอ้ยม่อเศร้านี่เป็นไข่มือเชร้านี่ทีมือเชร้าอือเป็นไข่มือเชร้านี่ไม่ใช่พี่น้องเลยกินแช่อยู่บ่ากินข้าวนี่บ่แช่ปันไดนะบ่แช่กบปันใดนะกินไข่นี้ฉันเอาเมย์เพิ่นแบบฟูจักอยู่แพี่น้องเลย กินเข้าวแล้วต okay. ้องกินยาเนาะอืมเออดีแล้วเมย์เออเนาะคนเฮคนชายแล้วเรียบร้อยอ่าบันนี้ก็คือทั้งเฮานี่สีว่ามาดําเนินการมึงว่าสางเพิ่นเนาะอ่าสีเห็ดแบบใดให้โน้บ๊ะเช่นอ่าปรึกษากับสางเพิ่นแต่ว่ามืัอนี้เพิ่นบม่ได้มามืัอนี้เนาะมือเงี้ยงบ่ได้มาอืมือ เมื่อเปดทำพวกมันสิมามมาจอบเบิองแล้วกันมาแล้วกับเบิองเบืองแม่เพิ้ลเบืองเบิองอาการแม่ก่อนเนาะเป็นยังไงเห็นเพียงนักพูดประจำแม่ยันเป็นเพียงนักพูดประจำเนาะลูกลูกเนี่ยลูกผู้น้อยสองคนไปใช้ไปไปเบืองนั่นหรือวะไปเบืองนั่นไปเล่นผู้ใหญ่หรือเปล่าเปผู้ใหญ่ฮั่นผู้ใหญ่ไปหั่น รถได้เลยวะผู้นั่นมาเนผู้ชื่อเลืองเมือนันนั่น่าเอวะคือคิไปรถผู้นั้นเน่ยรถผู้ชื่อเลืองอามากับแม่ผู้นั้นก็อืม่อยจะคิด่เชก็เป็นงนกัแน่ไปใหนก็โอ้ยมันเด็ดมันห่อนเนาะส่งเจ้าขึ้มาไว้วังเี้ยไปเฉยดูช่วงเช้าอันนะแง่หมอ่กินอนี่มันมาตอชาถ้ามันพก เป็นไข่เป ouais, ็นนาวเนาะโอ้หเทสก็เแแล้วบดดพวกดดเห้มงดีได้พี่เ้องเนาะทีนี้บริบินหัวบ่อที่นี่บ่ออยู่อืมนอดกับอดบ่อดกินบ่ออยู่มกันบ่อกรองฝังเป็นไข่เธอเธอยาไหมกินยาแล้วก็แล้วเมนบ่ออดเอาอดเอาใ้แล้มเจอะจนเช่าเองดิอันนี้ชิดบ่อ อย่าเข่าจะลุมแม่เท่านั้นแหละอย่าเข่าจะลุม 30, 30, 30ส่งเซนสามสิบามส่งเซนสามบพันดิเขานั่นหลุดเล,ลินแดงได้ไก่ตลาดนัดคำว่าพิ<ด>่นมีเม่อชีใช้ย,ยี่บ่นี่ชี้ใช้แล้วแบ่อื่นนี่เออได<ม>้ยีบ่บ่เงินส่งเซนสามสิบพันอ้าวเงินเพิ่นนั้นอะไรเนี่ยหลูกนั่นคือว่ามันเติมอันนั้นได้หันเปลี่ยนลีนอันนี้เปลี่ยนเฮ้ยแม่บ้าสิบประหยัดไหวบวกขนาดมัยังมีนะ แล้วไม่จะเอาคืนบ่อม่ใช่ว่อคิดเปียววะไม่เงยวอกคืนอีกว้อวะอนาเซลลูมมันนะแพงโพดช่องแชนสามิแต่ว่าในใจนี่อยากใช้ยอเนาะในใจในใจอยากใช้แต่คันใช้ไปยัเงินหมดอย่านะเอาไ่คิดเลย่เราคืนก็เป็นยังื่อที่หมดวอกับนะว่าเออย่างนีฉนไดมาเออบริชายอีได้อย่างนะอืม ใช่ก็ยาเดิมมันหนามมันอีกอนย่านะก็ได้วป็นยังนอก่ะนะใส่โดดเลยเนาะบ่บ่บ่เป็นวงแค่นั้นู้เดียวนะเงินมดเด้เงินกะหามห้คือว่าเ้ยเป็ดิพัลูกเป็ดิพับ่ทางปุ่นเจ็ดชันเนาะแบบชุชุดเลยเออมีแล้วแมไชุชด้วเนาะมีแต่ว่าใส่โดดไม่ได้ใส่โดดเนาะอ่าสรุงสรุลมืแนเ ห่วงเงินวะนะกับพ่ห่วงแน่นอห่วงสุขภาพเจ้าของก่อนแล้วเาะอืมเนาะเขาสงว่าใช่ัอยู่เฮือนมันหันพี่น้องไมาเสิโทรมาชื่อยาให้ในเด้อเัิไม่อุสาบ่สบายเขานเขาเนาะ อิ่มนะบ่บ่ะนี่ยอืมนั่นแดดเนาะพอพี่น้องเนาะแดดทักแดดแน่ดิอืมอืมคุณน้อกินยากินยานอนพักผ่อนไหมเอ้ยมาแรงกอาออกหมดเนาะกินก็เอาหลุดมาไดนี้ว่าตอนนี้เอานั่นเอานี่มาได้นี้ kiếp bỏ kiếp khẩu bỏ. Mình rèn ra, bỏ ra xinh thì bỏ ra. Ừ. Bụng năn, rồi còn lót đây. nó. Phòng là... con hả Nè, tao bảo giờ ở bên bay cho hằn đấy, bữa đây đấy vậy mà. Bỏ để đâu, không quên. Ừ. Bây giờ Kinh ya con kinh ya lây bỏ, kinh à, sáng. Sẽ... Nó phô đi đấy à nhỉ Này mà kho hình nhầy của nhỉ đấy nó nô đấy, mẹ mới kín được Mà kho ở đây Mà kín tệ, đi là cái khải á Ừ Ừ nó đấy, hào này mà kho ở đây Ừ Nèo nó Chấm nó Ừ theo Nè nó mít, chú đồng người Kín gà cà đây là bạn nhìn có đây Mình chỉ mình không mè phân bà đấy sai mè bưng phần นี่เด็กพี่ลองเ้ยสามเมตดบ่แม่เนี่คนละครเนาะนะคนละครมาได้มได้แห้ะใหญ่เนาะต้องกินเนาะอือาเลแหละปวดเอาเมื่อเช้าไว้ไข่หน่าผลกระั้นไขเลยผลก็ได้เป็นเพดเป็นหมอหมอคือกันนั่นก็ได้เขาหนักเฉาเกือบบ้านมันแหลวแล้วว่ะอกูเละนดินเะก็เห็ดกินกูเลลูกอันลูกว่าเป็นคนเห็ดมากินนะเออเอาให้อแกเอาวดเช้าว่า เอามือหยิบเอาก็มีหั่นนะแบบว่าชวนบ่ได้เด้เออใช้คุ่ๆมันน่ะดิได้เนาะอะใครนี่ตะลูกยอยู่ได้เนาะบอกบอกได้แม่อีค่อยบอกเอาบักใหญ่บ่ปานได้มนบ่ปานได้ได้เพิ่นก็ว่าอยู่ได้นั่นปานได้ผู้ใหญ่จักเนจังได๋บ่จักแบบเาใจใันอีหยังก็แล้วแต่แต่ว่าแล้วอเฮ็ดได้จังนะเฮ็ดได้เนาะแม่บ่ใจตัวเองัจะไปแม่เบิ่งคักสิมีจะมาบัดบ่สิมีสิมานั่นอยู่ักคือว่าดุมันอยู่เนาะ บักใหญ่เนาะยแค่ไหนมึงอยากกินโอ้มีแต่ว่าคอยบอกเอาหลนแพี่แดงเลยไปนี่แหละเอฟซีเพิ่นบึงหงอกได้โอ้ผู้ใหญ่นี่ก็บวปันไดเป็นว้าหนาแต่ผู้น้อยนี่โอ้สองคนนี่ดูมันเนาะอะไรดูทมีจะมั่งนั่นอืมฮึบฮึบอืมกินกินแล้วก็เศร้าบันนี้ก็ได้กินแล้วก็ผักพรเนาะเศร้าไปไว อีบุรนี่บุนั่นสางคนก็ใช่ไหเฮ็ดเฮื่อนสั้นห้ได้เนาะอืมเออดังอาหารพี่เหแต่แต่แต่นอะชมใหญ่ก็ดชับเม็ดลคาคอข้อโ่ข้อฟอะไพี่เแล่ก็บวยกันเรื่องไหนแคอยบะ แม่เฒ่าแต่เพิ่งแค่ยาเลยดุเฒ่าแค่ยาโดยบางท่านคือกันแบบเอาเพิ่นซื้อเนาะแม่เป็นท่นเป็นหนีหานะไปอยู่กับเพิ่นนะนะแม่ก็เชื่องไว้เชื่องไตฉาดไหวนี่เชิงไตพื้นอันนี้แบบนี้หานี่เชิงไหวแต่คนมาว่ากินมดแล้วบอยยาฉันกินกินแล้วแบบตัวดิโดยโดยกินแล้วที่แค่ยาดิโอ้ยเฮ้ยน้อกินคือเกาคนกินหมดเลยแล้วโดยโดยโดยเป็นจังไรเสีเดี๋นี่จากนอนยังบ่านอนก็นอนได้ไหมเอ้ย พักผ่อนไปอ่านอนพักผ่อนเน่อ่าแห่งเป็นบัดเป็นไงแห่งเป็นไข่เป็นนาวอยู่เนาะไข่ดีแล้วแบบว่าช่วงเลยก็นอนก็เจ็บหัวนะแม่บ่เคยนอนเว้นนะนอนเบ่เห็น้องอังกีษพุ่นแม่บ่เคยนอนเว้นอืมยัยเด็กก็บ่เคยนอนเว้นอันนี้นะเป็นไข่จือเถื่อแล้วปีนี้โอ้ยกะไรเถื่ออยู่อยู่พุ่นก็สามเถือ่เลยอ่าจุดมันเป็อย่างจุดปะกลดปะก่อยบมันบอกขอโทษขคอไข้ใช่ตัวนี้บอกผัดอยู่ไก่กันบางฮันกับเมียมันนี่อืมเออ ปะและบูมเหมือด้อือปะชงป้าเชือเลยมันออกทางกลทางออกทางปากไเด้อือจะว่าโอ๊ยขอโทษอขภัยที่บอกไปแล้วก็ได้แม่ก็ได้เขากบบอกพัดเนาะก็เมียเพิ่นกะตอนอยุคพุนเนาะวะก็เอายุคอาญาให้กินแล้วก็แล้วไปใครนี่มันบอกคเนี่าเกันเนาะมอแเอาขึ้นมาได้มือที่สีกไปคือเกาเออเศราขึ้นมาคือทานเช่าขึ้นมาคือทานเนาะอื คือแม่บัเป็นอย่างเนาะเิลอื่นบาบาแม่บันอนนะบ่เคยนอนเว้นดุเคยนอนเว้นวะบ่นอนเว้นแล้วแม่เจ็บหัวบ่เคยนอนเว้นอืมนี่ช่วงเนาะช่วงเนาะบ่วันเย็นไว้ใช่ไหมอย่างนอนก็นอนพักพอนะอย่างเอฟซีใช่ป่ะโว้ยบ่หลายบ่จิตเนาะให้เพิ่นพักพอนเน่บ่ได้ฮะคืนแม่บัวดีละบ่เด้ะแม่บัวนอนแล้วบ่เคยนอนเว้นนะ้ยุบมีอย่างกับอาหารนั่นที่มากินเหนะอืมแบบ Chị lọc chị lò cho nó bỏ bọc theo đồn hình tích lắm đó Lại đấy nì Hãy bỏ lên bệnh Hôm lạ. lại đấy nì đây Hồn nhằm mà là ừ. Mình chỉ đừng chỉ nè. Né, chẳng lò Mình đưa vào áo mà bằng mẹ phần con ná Và cứ uh, Mùa bàn này cứ Bố kê tí dù sử mùa bàn này nó Mùa bàn này cứ bà mùa kín Đi dù Kinh hương năng chít nó Kinh hương nó Kinh <laughs> <Kín cười> hương nè mùa bàn này Ôi, nó, mì lai dàng lúc หวานเลยเนาะยำมนี้ยำกัหวานเจังน้อยน้ำหวานหวานเลยน้ำหวานเนาะน้ำหวานใช่ยินใช่ปดูย้งหวานนิขักปัญญ์ขอกบุญกระแซบหนามาจักผู้ใด้เหนุูพ่าสีบุปญยงเพื่อไม่้อกินเนาะไน่ใว่าเซบขักแซบเน่เลยพี่ดองเลยเนหาอโอ้ยเนาะ ล่างจอกล่งจอกแม่ก <il unre> ็ได้หนึ่งเขาแล้วมันเบาเนีนอนแม่เอ้ยลยคนเฮานะลูกเนาะอืยาแหละมื่อวานนี้ยังอยู่ดีๆอยู่มื่อวานนี้เนาะเมื่อมืัอนี้เพระว่าเป็นไข้เป็นหนาวโว้ยเนาะดับหัวดับตาพี่น้องไอเดี๋ยวนี้นะมึงเนยเนาะมึงเน่ยจะมเฮิตยังด้วยเป็นอะไรก็จะว่ามันนั่งยืนไหนแหลมนอนจังจิตการจิไปอะไรกันนั่งนั่งนั่งแต่เช้าพ่ที่เพือนเนยมาแต่ห้องแล้วมาทุนได้พอใช้แต่ว่ามาได้ถ่ายได้ แม่ก็นอนรวยอืมนอนแต่ว่ามันขึ้นไปทั้งไรกับมันขิงอ๋อเนาะมันขิงอ๋อเลยพี่แดงแงเด็ดแห้งอ่าเด็ดลยว่ะอือว่าอยู่นี่ก่อนแหละคันว่ามันเด็ดออนจังได้จังจังไปทังไรกับไหนยังมามันเพิ่ขนาดโทรศัพท์ก็ยังซุบหน้ามาวะแค่ซูเซียงยังจุ่มน้ามาเนาะเนแบบ้องเกินว่ะเอาแหละพี่น้องเลยคักแน่เลยนะมือนกันเลย อ้ดเอานี่แหละพี่รองเ่คือเดดดออนสิบ้ายดเวีบเหรอโมจิเตะแมนแนยังมีเวียกเฮ็ดลายแนวอยู่เนาะเดนเซ่พากันเทนนี่ได้คือกันได้คือกาือันก่อนมาชอบหนึ่งนะพากันตีขอบโอ้ชอบหนึ่งก็ดีดอเพื่อเอาเซนเลยพักปัญญังโมจิเตงโมจิเตงเทได้อยู่ได้เด่อ่อนก่อนเนาะจะเทเป็นอยู่บางจะเทเปนบ่ด้บ้า่เออจิเ็นยังโมได้ันี่มันห้อนเนาะ โอ้ยอดโพอีได้ช่วงตอนแรงๆพุ่นแหละใงพอพอดีแบบพอดีงามเนาะเอาแบบว่าให้มันพอดีงามคืออนาคแห่คชายเมื่อวานนี่มันมันบ่ได้อจักคนสิตกจักมนเนาะตกก็ตกแม่โอ้ยบ่ไหวแล้วฮ้อนแดตายิมันกฮ้อนมันก็ฮ้อนมันก็ตัอื แหมพี่น้องเอ้ยชั้นกะคือว่าแน่แหละเนาะอ่าสิไปหั่นไปนี่กะต้องได้พังเบิ่งสภาพแอบร้อนก่อนเด้พี่น้องเอ้ยมันฮ้อนแฮงเด้คือเจ้าดิบ่ฮอนบ่ถามนี่คือใส่เสื้อเยาวเออบ่ใช่แม่นี่เนาะแม่บ่ได้ฮอนลูกเหมือนเคยใส่ใส่บ่เนาะบ่ใส่หฮอเด้อบ่ใส่ฮอิุกบ่ได้มื้อนี้น่ะสิต่บ่พุ่นยนแม่นอยู่่มันแมแบบนี้ได้ไปซะไปอื ตึงเย็นเนาะแหมตึงเย็นเนาะว่าไงกะโอ้๋อวอม่เอ้ยจังไหนก็นอนพักผ่อนได้ไหมเด้ออ่าพักผ่อนอ่านอนให้มันอ่าไข่ช่วงก่อนเนาะอืมมีแต่ว่าใจน้องมาเพันจีบวงน้องเพันก่อนพี่น้องเงี้ยแปรเด่นอยู่เนาะอ่าเฮ็ดเบี้ยคืองานช่วยแม่แล้วบ่เนาะแม่บ่สบายเลยเจ้าอืม <laughs> อาการนี้นี่เป็นจริงได้ใช่ไหมนี่บอกอาการโน่นนี่นีแม่กับนั่นนั่นด้วยแบบอยากนอนียังไงนาจะเล็กหน่อยแล้วกินใ่จะให้ยังนอนแล้วนี่เอานอนก็นอนโน,น่นบ่เป็นยังไงเอน้ <c oughs> เขาหูอยู่ใาุ่เกด้วยุดยุดฉุดยามให้แม่ดูดูเจลาลาบ๊อบจีนดูดูใช่ถูกคือกันแม่เลยใช้มาใช้กับบ้างระวบ้างนะลูกแต่แม่กับแลวบ้างแม่คือกันแต่ว่าแม่ก็ไปในนี้วันไปกูลูกเขาไปไกลอย่านะลูกแม่แน่ใสินะไล่มองค่อยไปยู่แม่สิเป็ยามาขอเซนคือกันให้ยินงแหงว่าจุคุจุคนลูกเอ้ยมันเป็นจะพันบุญให้แม่ดูดยใช่ถูแม่ก็คือกันได้ชาวไวๆได้ไหมเด้อ ขอโทษขออภัยท no. ี่บอผิดบอทึกบอผิดดอกเนาะเอฟซีเพิ่นห้ยกำลังใจหลายอยู่เฮงทุกคนเด้อเอาอยู่ดีมีเฮงได้ไหมเด้อพะควรเด้อสบายดีก่อนไหมสบายดีสบายดีพี่รองเอ้ยเอ้ามีแต่ว่างินเม่ว่าเอาให้เมนอนก็ได้เมยุบเป็นยังดอกไปนอนไปนอไปนอนไปนอนบาเป็นยังเนาะเอฟซีเพิ่นเข้าใจอยู่พี่รองเอ้ยจังได้ก็ได้ การเจ็บเปลี่นเด้นอนรดนอนรดหมเยก็เป็นห่วงรถกับริเป็นังรเนาะเป็นห่วงอามันสีแดทางหนามาเวลาอกเขาจันให้เราเป็นไข่ก็เป็นห่วงรถยู่พี่น้องเลยชวยแล้วใส่ใรับไปอืมไรงงเลยลบากเพราะว่ามัน แพงเนาะเป็นห่วงว่าแพงเพิ่นซื้อให้น้ำดีจะละซื้อให้ชำนี้ว่าต้องเบิ้งด้ยแม่ว่าคิดไรอย่างนั้นเลยนั่นแหละแม่เอ้ก็สิว่านนี้ก็ได้เอาอยู่ดีมีแห้งด้วยไหเด้อชาวไว้ไว้อยู่นี่แหละมื้อนี้ให้มันแดดอ่อนก่อนบะเชนเนาะสิไปฉั่นไปนี่ก็ได้เนาะไปทางไหนได้ตอนนี้เด้อโเอาบะเชนสบายดีเลยสบายดีฮอะสบายดีเสียงปืนเพิ่นบ่นั่นเนาะหรือว่าจังได๋บังหน่ำบ่บังหน่ำบอบังแน่พี่น้องเอ้ยออกมาแดดน่ะโอ้ยพี่น้อง อ๋อโอเคพี่น้องเออยู่ดีไม่แห้งบัดทุกู๊ดสกุลประจจกโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนะพี่น้องเด้ออ่าพิชธาประการใดพิชธาประการใดการขอขอบคุของพายเอฟซีอ่าคือการมาจีดเองก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าของเอฟซีบัดทุกู๊ดสกุลอยู่ดีไม่แห้งเนาะอ่าขอการคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ